ยนท่านคณะกรรมการผู้พิจารณาทุนบพททุกท่าน ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมณีรัตน์ ภารนันท์ขออนุญาตนำเสนอ Concept Proposal วิจัยเรื่องการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพิ่มศักยภาพการผลิตเพาะปลูก และแปรรูปสมุนไพรและยกระดับขีดความสามารถด้านการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านระบบออนไลน์แก่กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สืบเนื่องความเป็นมาจากงานวิจัยในปีที่ผ่านมานะคะ ได้ไปลงพื้นที่พัฒนา วิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาสวนไผ่ไฮเทคเพื่อพัฒนาสัมมาชีพนะคะ โดยเริ่มต้นการดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะคะ ระยะเวลา สาม ปีนะคะ จนถึงปีปัจจุบันคือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เปลี่ยนแปลงพื้นที่นะคะ จากที่เป็นที่ดินแห้งแล้งนะคะ เพราะเนื่องด้วยเป็นพื้นที่เงาฝนไม่มีฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะ ฝนน้อยน้ำชลประทานไม่มีนะคะ น้ำคลองแห้งเหือด น้ำประปาไหลน้อยนะคะ ดังนั้นจึงใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที เข้าไปช่วยในการบริหารจัดการต้นน้ำตั้งแต่เริ่มต้นของการเพาะปลูกนะคะ ด้วยระบบน้ำหยดนะคะ จึงสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพื้นที่จากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แห้งแล้งกลายเป็นพื้นที่ป่าชุ่มชื้น โดยมีไผ่ล้อมรอบและมีสมุนไพร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชนิดในบริเวณพื้นที่นะคะ สร้างเป็นต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นเศรษฐกิจนะคะ โดยมีการขับเคลื่อนภายใต้วิสาหกิจชุมชนนะคะ ซึ่งมีผู้ดำเนินจึงต่อยอดมาเป็นงานวิจัยในปีนี้ก็คือการใช้เทคโนโลยี เพื่อเพิ่มศักยภาพของการผลิตเพาะปลูกให้กับชาวตำบลหนองสโหนในพื้นที่ สิบเอ็ด หมู่บ้านรวมทั้งหมด สิบห้า กลุ่มนะคะ เป็นพื้นที่เป้าหมายในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โดยมีทีมผู้ดำเนินงานทั้งหมดนะคะ ที่เป็นคณาจารย์ ห้า ท่าน และเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาอีกหนึ่งท่านที่เป็นผู้ร่วมดำเนินงานหลักนะคะ ประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมณีรัตน์ ภารนันท์ค่ะ เป็นหัวหน้าโครงการมีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี ไอ โอ ที Big Data Analytics Digital Marketing นะคะ ต่อไปผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรขวัญชีวาไตรพิริยะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการประชาสัมพันธ์และการตลาดออนไลน์นะคะ ถัดไปเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์อังคณาลีรัตนานุกูลสิริเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการบัญชี ต่อไปเป็นดรกัญญารัตน์นิ่มตระกูลผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเพื่อการขนส่งและโลจิสติกส์นะคะ ต่อไปเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมทบสันติเบญจกุลเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีประยุกต์การแปรรูปแป้งนะคะ ท่านสุดท้ายเป็นคุณจินตนาแสงดีประธานวิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาสวนไผ่ไฮเทคเพื่อพัฒนาสัมมาชีพเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแปรรูปสมุนไพรนะคะ ในปีที่ผ่านมาได้ทำต้นแบบการทำเกษตรมูลค่าสูงแบบผสมผสานในพื้นที่น้ำน้อยโดยใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตในทุกสรรพสิ่งร่วมกับการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่กรณีศึกษาข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสมุนไพรไทยอย่างได้ที่นำเรียนมาว่างานวิจัยนี้ดำเนินการมาทั้งหมด สาม ปีนะคะ ภายใต้งบประมาณสนับสนุนจากวิสาหกิจชุมชนนะคะ มีการ สร้างต้นแบบตั้งแต่การทำระบบ ไอ โอ ที นะคะ ที่เป็นการเพาะปลูกซึ่งเป็นต้นน้ำ การสร้างโรงเรือนที่เป็นโรงเรือนสำหรับการแปรรูปสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ได้มาตรฐาน อย.นะคะ ก็จะเป็นกลางน้ำนะคะ แล้วก็ปลายน้ำก็จะเป็นการทำการตลาดดิจิตอลนะคะ การขายออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ การขายออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดีย Facebook การทำคอนเทนต์ต่างๆ รวมถึงการเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถเปิดให้เข้าเยี่ยมชมหรือเป็นฐานเรียนรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้นะคะ ให้ได้มาอบรมแล้วก็มาท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ ท่องเที่ยวเพื่อเชิงสุขภาพนะคะ นอกจากนี้ยังนำองค์ความรู้ที่ได้จากงานวิจัยดังกล่าวที่เป็นผลความสำเร็จไปถ่ายทอดในศูนย์ดิจิทัลชุมชนของอำเภอหนองตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะโดยได้บรรยาย ในหัวข้อตั้งแต่ต้นน้ำดิจิทัลและเทคโนโลยี ไอ โอ ที and Big Data สำหรับสนับสนุนการเพาะปลูกที่แม่นยำกลางน้ำก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวและแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมและกระบวนการ บี ซี จี เพื่อลดสิ่งเหลือทิ้งให้เป็นศูนย์นะคะแล้วก็ปลายน้ำก็คือเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการโปรโมทสินค้าการสร้างคอนเทนต์การตลาดออนไลน์และการท่องเที่ยวชุมชนแบบวิถีอัตลักษณ์ด้วยเทคโนโลยี เอ อาร์ ผลลัพธ์การดำเนินงานทั้งหมดที่ได้กล่าวมานะคะจึงเป็นแนวคิดในการนำมา ต่อยอด ขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆในตำบลหนองสโหนนะคะจำนวน สิบห้า กลุ่มโดย ดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิดการวิจัยคือการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมเพิ่มศักยภาพการผลิตเพาะปลูกและแปรรูปสมุนไพรและยกระดับขีดความสามารถด้านการจัดจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์แก่กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะภายใต้กิจกรรมทั้งหมดสามกิจกรรมก็คือกิจกรรมถ่ายทอดความรู้พัฒนาศักยภาพของเกษตรกรในการเพาะปลูกและแปรรูปสมุนไพรด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมตามหลัก บี ซี จี โมเดลจำนวนสิบห้ากลุ่มธุรกิจชุมชน นะคะประกอบด้วยวิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาสวนไผ่ไฮเทคเพื่อพัฒนาสัมมาชีพค่ะสองกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสโหนงามเฮิร์บนะคะสามกลุ่มเกษตรกรพัฒนาบ้านนางามสี่กลุ่มแม่บ้านสะเตยพัฒนาห้ากลุ่มเกษตรกรพอเพียงบ้านหนองม่วงหกกลุ่มสตรีบ้านน้ำคุ้งเจ็ดวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงวัวไล่ทุ่งบ้านโปร่งพรมตำบลหนองสโหนแปดกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านโปร่งพรมเก้าวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงสัตว์และปลูกพืชเศรษฐกิจพืชสมุนไพรตำบลหนองสโหนสิบกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านหนองไก่ต่อสิบเอ็ดกลุ่มเกษตรพัฒนา บ้านดอนกลางกลุ่มเกษตรกรพัฒนาบ้านดอนกลางสิบสองกลุ่มพัฒนาสัมมาชีพบ้านหนองงิ้วโล้งสิบสามกลุ่มเพาะปลูกและแปรรูปสมุนไพรบ้านหนองแกพัฒนาสิบสี่กลุ่มเกษตรกรชุมชน บ้านหนองไม้หักสิบห้ากลุ่มส่งเสริมสตรีและผู้สูงอายุตำบลหนองสโหนทั้งสิบห้ากลุ่มจะได้รับการถ่ายทอดความรู้และกิจกรรมที่สองคือกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ยกระดับความสามารถทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับจัดจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการแปรรูปผ่านระบบออนไลน์ กิจกรรมที่สามก็จะเป็นกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายห่วงโซ่อุปทานของผู้ประกอบการธุรกิจสมุนไพรครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำในพื้นที่ตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเป็นการขยายผลนอกเหนือจากสิบห้ากลุ่มธุรกิจชุมชนที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะในกิจกรรมที่สามก็จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนจำนวนหนึ่งร้อยคนในกิจกรรมที่หนึ่งและกิจกรรมที่สองนะคะก็จะเกิดการพัฒนานะคะศักยภาพของบุคลากรของกลุ่มหรือสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจต่างๆกลุ่มละยี่สิบคนนะคะสิบห้ากลุ่มก็รวมเป็นสามร้อยคนโดยตั้งเป้าให้เกิดการสร้างรายได้ของผู้ประกอบการในพื้นที่เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบลดภาวะหนี้สินของผู้ประกอบการนะคะในพื้นที่ลงไม่น้อยกว่าร้อยละสิบนะคะ อีกทั้งยังคาดหวัง ในอัตราการเติบโตของมูลค่าเศรษฐกิจฐานรากนะคะเศรษฐกิจชุมชนในพื้นที่เป้าหมายบนพื้นฐานทุนทรัพยากรในพื้นที่เพิ่มขึ้นร้อยละสิบนะคะโดย การกระจายรายได้ไปสู่กลุ่มต้นน้ำนะคะ ที่เป็นเกษตรกรผู้จำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืช ผู้จำหน่ายต้นพันธุ์สมุนไพรผู้จำหน่ายปุ๋ยคอก ผู้จำหน่ายวัสดุคลุมดินฟางปุ๋ยต่างๆ ผู้เพาะปลูกสมุนไพรเพื่อจำหน่ายแบบผลผลิตนะคะ หรือผลสดนะคะ ในขณะที่กลุ่มกลางน้ำก็จะเป็นกลุ่มผู้แปรรูปสมุนไพรนะคะ ก็ได้แก่กลุ่มตากแห้งสมุนไพรกลุ่มแปรรูปสมุนไพรตากแห้งเป็นชาหรือเป็นแบบบดผงเพื่อผลิตเป็นแคปซูล กลุ่มแปรรูปสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเวชสำอาง กลุ่มแปรรูปสมุนไพรเป็นยา กลุ่มแปรรูปสมุนไพรเป็นอาหารหรืออาหารเสริมนะคะ ในขณะที่ปลายน้ำก็จะเป็นกลุ่มผู้กระจายสินค้าหรือตัวแทนจัดจำหน่ายหรือผู้จำหน่ายปลายทางนะคะ ก็จะได้แก่ผู้ประกอบการที่มีหน้าร้าน ผู้ประกอบการที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้รับวางจำหน่ายสินค้าสำหรับนักนักท่องเที่ยว กลุ่มเยาวชนที่มีทักษะการขายออนไลน์ กลุ่มตัวแทนจำหน่ายออกบูธออกตลาด กลุ่มผู้ค้าส่งหรือร้านขายส่งหรือผู้ส่งออกนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกรอบแนวคิดในการดำเนินการวิจัยในครั้งนี้นะคะ นี่ขยายภาพ เมื่อพิจารณาดู สิบห้า กลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มก็จะมี status ที่เป็นปัจจุบันก็คือบางกลุ่มก็จะมีกระบวนการดำเนินงานตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำในขณะที่บางกลุ่มก็จะมีกระบวนการดำเนินงานแค่เพียงต้นน้ำนะคะ ดังนั้นเมื่อเกิดการพัฒนาทั้ง สิบห้า กลุ่มแล้วเนี่ยตั้งเป้าหมายว่าจะเพิ่มยอดขายเพิ่มสินค้าใหม่ แล้วก็เพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิกของกลุ่มทุกกลุ่มนะคะ ดังที่ได้นำเรียนคือร้อยละสิบนะคะ ในขณะที่บางกลุ่มยังไม่มีเทคโนโลยีในการเพาะปลูกที่เป็นต้นน้ำก็จะมีการพัฒนาวิธีการเพาะปลูกเพื่อให้ได้ปริมาณแล้วก็คุณภาพของผลผลิตนะคะ หรือสมุนไพรโดยใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที เข้ามาช่วยในการเพาะปลูกนะคะสามกิจกรรมที่ได้นำเรียนภายใต้งบประมาณทั้งหมด สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ